สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเรื่องการไปศาลวันนี้นะครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ บอสบิ๊กตื่นเต้น รอพบแพรวพราวที่ศาล ส่วนแพรวพราว ล่าสุดโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับกะคือว่าแบบนี้นะครับวันนี้วันที่สามสิบนะครับ กรกฎาคมนะครับพี่น้องซึ่งทางบอสบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีนัดนะครับที่ศาลกับทางคุณแพรวพราวนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับอาการของน้องวิทย์นะครับแล้วเราก็บอกว่า เราก็สิอัปเดตสั้นๆก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปศาลพรุ่งนี้ผมมีนัดกับคุณแพรวพราวที่ศาลว่าสั่นครับพี่น้อง เอิ้นคือคือเด้อครับพี่น้องคุณแพรวพราวว่าสั่นครับบัดที่นี่ในในจังหวะไลฟ์สดเนาะครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ เตรียมเอกสารเลยเด้อครับเตรียมเอกสารที่สิไปศาลนะครับก็คือว่าง่ายๆเราก็ตื่นรือร้นนะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมเอกสารนะครับพร้อมที่สิไปศาลบัดที่นี่ เอกสารจักอยู่ไสบัดที่นี่พี่น้องก็เอิ้นนะครับก็บอกว่าอยู่เอกสารที่อยู่ในแฟ้มอยู่ไสจังซี่นะครับพี่น้องก็กระตือรือร้นซอยกันหาซอยกันเตรียมเอกสารนะครับก็มีทั้ง นัตตี้นะครับหมู่เพื่อนนั่นแหละครับก็มาหาเอกสารนำกันพูดง่ายๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กระตือรือร้นนะครับเตรียมตัวที่จะไปศาลเพราะว่า เพิ่นบอกว่าผมมีนัดกับคุณแพรวพราวพรุ่งนี้ที่ศาลว่าซั่นครับพี่น้องอันนี้คือความเคลื่อนไหวจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับส่วนทางด้านคุณแพรวพราวนะครับ ล่าสุดนะครับผมก็ได้เข้าไปหาข้อมูลนะครับพี่น้องไปเบิ่งในเฟซของเรานะครับว่ามีการเคลื่อนไหวจังไดเกี่ยวกับเรื่องมาศาลบ่นะครับก็ยังบ่ได้มีการเปิดเผยออกมาพี่น้องแต่ว่านะครับประมาณช่วง สองสาม ทุ่มนี่แหละครับ คุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์นะครับเป็นการไปเฮ็ดธุระก็คือว่าไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมทาง ผู้จัดการยุ้ยนะครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลนะครับซึ่งคุณแพรวพราวเราโพสต์ว่า มารอพอนะครับก็คือโรงพยาบาลเยี่ยมแม่ยุ้ยว่าซั่นครับพี่น้อง นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของทางคุณแพรวพราวก็คือตอนกลางคืนประมาณ สองสาม ทุ่มเพิ่นยังไปเฮ็ดธุระอยู่โรงพยาบาลอยู่เด้อพี่น้องนะครับแต่ว่าเกี่ยวกับการมาศาลนะครับคุณแพรวพราวออกตรงนะครับพี่น้องยังบ่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยครับนะครับเท่าที่ผมติดตามมานี่บ่บ่ได้เอ่ยถึงการสิมาศาลหรือว่าสิเว้าถึงเรื่องมาศาลนะครับแต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าคุณแพรวพราวสิมาหรือว่ามาเดี๋ยวเก้าโมงเช้ามื้อนี้รู้กันพี่น้องนะครับมีความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวผมมาอัปเดตสู่ฟังเด้อครับแต่ที่แน่ๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กระตือรือร้นมากนะครับ เตรียมตัวเตรียมเอกสารตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพื่อหวังว่าวันนี้นะครับจะได้เจอกับทางคุณแพรวพราวและได้พูดคุยตกลงกันเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ